มนุษย์นั้น มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างแนบแน่นและยาวนาน ซึ่งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ปัญหาความรุนแรงด้านสิ่งแวดล้อมก็มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษทางน้ำ ภาวะโลกร้อน ขยะล้นโลก หรือทรัพยากรที่เสื่อมสลายหมดไป ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ พลังงาน แร่ธาตุ และอีกมากมายเป็นต้น ซึ่งไม่ใช่เพียงที่กล่าวมาเท่านั้น ยังมีปัญหาอีกมากมายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันถึงเวลาหรือยังที่เราจะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้กลับมาเป็นสิ่งแวดล้อมอย่างที่ดีอีกครั้ง สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าโลกของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปมาก ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นมีความเสื่อมสภาพไปมาก วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ทุกคนสามารถปฏิบัติกันง่ายๆนะครับ จะมีวิธีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยครับ เท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ เอาถุงผ้ามาครับ
โอเคครับ อ่ะเสร็จแล้ว
ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าถุงพลาสติกหนึ่งใบนั้นใช้เวลาในการย่อยสลายกี่ปี ในเวลาหนึ่งปีนั้น คนไทยใช้ถุงพลาสติกมากสุดถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านใบต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอันดับหกของโลกเลยทีเดียว ถุงพลาสติกหนึ่งใบนั้นใช้เวลาในการย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี ถ้าคนไทยหันมาใช้ถุงผ้าเพียงแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะสามารถลดขยะถุงพลาสติกได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านชิ้นต่อปี อยากให้คนไทยหันมาช่วยกันใช้ถุงผ้ากันเยอะๆนะครับ เพื่อลดขยะถุงพลาสติก ลดการสร้างมลพิษ และยังเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งขยำกระดาษเพิ่งใช้ไปแค่หน้าเดียวเอง ทุกคนรู้ไหมครับว่ากว่าจะได้กระดาษหนึ่งแผ่นนั้นต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ในเวลาหนึ่งปีนั้น คนไทยใช้กระดาษเฉลี่ยสูงถึงคนละ สามสิบสอง กิโลกรัมต่อปี ซึ่งกว่าจะได้กระดาษหนึ่งตันนั้น ต้องใช้ต้นไม้ในการผลิตถึง หนึ่งถึงสอง ต้น แต่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าถึง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ และต้องใช้น้ำมันอีก สามร้อย ลิตร แล้วก็น้ำอีก ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร กว่าจะได้กระดาษมาแต่ละแผ่นนั้นไม่ง่ายเลย ต้องผ่านกระบวนการต่างๆ จนได้กระดาษออกมา ก็อยากให้ทุกคนใช้กระดาษกันอย่างคุ้มค่านะครับ ใช้กระดาษครบทั้งสองหน้า ถ้าใช้กระดาษไปหน้าเดียว reuse นำกระดาษกลับไปใช้ใหม่ แล้วก็ลดการใช้กระดาษ เน้นการส่งเอกสารผ่านทางคอมพิวเตอร์แทนนะครับ ก็จะสามารถช่วยในการลดการตัดต้นไม้ แล้วก็ลดขยะกระดาษด้วยนะครับ
คุณรู้ไหมครับว่านอกจากการแยกขยะแล้ว สิ่งที่ควรทำเป็นที่สุดคือต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ ไม่ควรทิ้งขยะลงในน้ำ ทิ้งข้างถนน หรือทิ้งที่ใดๆที่ไม่ใช่ถังขยะ เพราะนอกจากจะทำให้ธรรมชาติสูญเสียความสวยงามแล้ว ยังทำให้ขยะพวกนี้ไม่ได้ถูกนำไปรีไซเคิลนั่นเอง เนื่องจากมันไม่ได้อยู่ตามที่ที่มันควรจะอยู่ เพราะฉะนั้นเราควรทิ้งขยะให้ถูกที่เพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่นะครับ คุณรู้ไหมครับว่า ถ้าคุณสามารถลดปริมาณน้ำที่ใช้ในแต่ละวันได้ คุณก็จะช่วยโลกของเราได้มากเลยทีเดียว การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และลดผลกระทบของภัยแล้ง และลดของการผลิตน้ำประปาสาธารณะนั่นเอง นอกจากนี้คุณยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกด้วย เพราะค่าสาธารณูปโภคก็จะลดลง ในการประหยัดน้ำนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองมากนัก เพราะการปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆของเรานั้น ก็สามารถทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นได้แล้วครับ
ช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสาม เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยสิบสองจุดสามสอง ล้านหน่วย เพิ่มขึ้น แปดร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านหน่วย เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในกระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้า เราจะต้องใช้พลังงานธรรมชาติ ทั้งที่เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน และแหล่งพลังงานจำกัด มาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพื่อเป็นการช่วยลดพลังงานในการผลิตไฟฟ้า และลดค่าไฟฟ้า
เราจะนำขวดน้ำนะครับ จากที่เราใช้แล้วนะครับ มาทำเป็นที่ใส่เครื่องเขียนกันนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ การนำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของที่สามารถใช้ได้จริงนั้น เป็นการช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องการนำไปทิ้งของวัสดุเหลือใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกครั้ง
จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ นอกจากวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้ว ยังมีวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยนะครับ โดยวิธีการบริจาคตามหน่วยงานต่างๆ ที่ช่วยเหลือสังคมอยู่ในขณะนี้ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของถุงพลาสติกนะครับ หรือว่าถุงที่ห่อพัสดุมานะครับ ก็สามารถเอาไปบริจาคโครงการวนได้นะครับ ซึ่งโครงการเขาก็จะรับถุงพลาสติกพวกนี้ไปรีไซเคิลแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะละมังหรือว่าขันที่เราได้ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นซองขนมนะครับ หรือว่าแกนทิชชู่ต่างๆนะครับ ก็จะสามารถนำไปบริจาคโครงการ เอ็น สิบห้า ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะนำพวกของพวกนี้นะครับไป รีไซเคิลแล้วก็ผลิตเป็นก๊าซ เอ็น สิบห้า นะครับ ก่อนที่เราจะบริจาคนะครับ ก็ให้ตัดแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะบริจาคนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นกล่องนมนะครับ กล่องนมนี้ครับ ในกล่องของมันก็จะมีทั้งส่วนของเหล็กด้วย แล้วก็มีส่วนของกระดาษ ซึ่งเขาก็จะแกะแล้วก็ตัดล้างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะไปผ่านกรรมวิธีนะครับ ผลิตออกมาเป็นหลังคานะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นก็นำไปใช้ในการช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบภัยต่างๆ เมื่อเขามีบ้านเรือนที่เสียหายก็จะนำตัวเนี้ยไปทำเป็นหลังคา แล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นลดต้นทุนอีกด้วยครับ ต่อไปนะครับเป็นหลอดนะครับ หลอดก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นหลอดดูดน้ำหลอดดูดนม หรือหลอดดูดชาไข่มุกนะครับ ซึ่งหลอดแต่ละประเภทก็จะมี เรื่องที่ดีแตกต่างกัน มาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับ หลอดดูดน้ำครับ หลอดดูดน้ำประมาณนี้นะครับ ก็จะบริจาคไปช่วยในโครงการ หมอนเพื่อหมอนเพื่อคนป่วยนะครับ ก็จะสามารถนำไปตัดแล้วก็เย็บเป็นหมอนให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียงได้นะครับ ซึ่งหมอนที่ทำจากหลอดเนี่ยจะสามารถเข้ากับสรีระของผู้ป่วยที่ติดเตียงดีกว่าหมอนปัจจุบันนะครับ ที่เรานอนกันอยู่ทุกวัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลอดนมชาไข่มุก หรือว่าหลอดที่มาจากกล่องนมนะครับ ซึ่งหลอดพวกนี้นะครับก็สามารถบริจาคไปที่มูลนิธิพลังยั่งยืนได้นะครับ เขาก็จะนำหลอดนี้ไปผ่านกรรมวิธีต่างๆ แล้วก็ผลิตมาเป็นพลาสติกออกมาใช้เช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเราทิ้งหลอดออกไป พอหลอดลงสู่ทะเลลงสู่ที่อื่น บางทีสัตว์ก็ไม่รู้นะครับถือว่าไปกินไปแทะแล้วก็ทำให้มันติดกับอวัยวะของสัตว์ได้นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ กับวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือปกป้องโลกของเรานะครับ แค่คุณเริ่มโลกก็เปลี่ยน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ